ถูก 168 3 ตัวตรงๆกันเยอะมากครับ ผมเชื่อว่าไอ้ส้มฉุนงวดนี้จะให้ถูก 3 ตัวตรง ผมพูดตรงๆนะ เลขปลายประทัดสวยมาก เป็นเลขที่ผมให้ในห้อง VIP ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทรงเสวยนะครับ วันนี้เราจะมาขอเลขนะครับ ไอ้ส้มฉุนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ส้มฉุนเสียชีวิตผมจะตีให้นะครับแฟนเพจ 7 เท่ากับ 1 แฟนเพจ 6 เท่ากับ 9 ก็จะเป็น 319 ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดทรงเสวยนะครับ ไอ้ส้มฉุนนะครับนะวันนี้นะครับเราได้เลขนะครับก็คือเลขธูปนะครับ แล้วก็เลขปลายประทัด แล้วก็มีเลขปิงปอง แล้วก็มีเลขเซียมซีนะครับนะแฟนเพจนะครับสามารถที่ดูได้ตรงนี้ได้เลย นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเพจช่องล่าเลขเด็ดนะครับและช่องอาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้นะครับนะวันนี้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีไม่มีหนี้ครับคุณมากครับสวัสดีครับ